โรงเรียนบ้านวังโพน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม ตั้งอยู่บ้านเลขที่สี่ หมู่หก บ้านวังโพน ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีห้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายไพฑูรย์ชาปัด ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน มีหมู่บ้านในเขตบริการ สี่ หมู่บ้านคือ บ้านวังโพน บ้านหนองสิม บ้านโนนงาม และบ้านโนนพยอม ปัจจุบันการแพร่ระบาดของยาเสพติด เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย โรงเรียนบ้านวังโพน ได้ตระหนักถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน ได้ดำเนินการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านวังโพน ได้เข้าร่วมกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น จำนวน หก ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อยของห้องเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม มีการจัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาว เดือนละหนึ่งครั้ง มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เจ็ด กิจกรรม เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการค้นหา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อประเมินข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส มาตรการด้านการรักษา มีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น และมีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านวังโพน ไม่มีกลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า จึงไม่ได้มีการส่งต่อ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มีตู้เสมารักษ์และเสมารักษ์ออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้ดำเนินการดังนี้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการกำกับ ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ในแต่ละห้องเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียน สี่ ฝ่าย และมีการบันทึกการทำกิจกรรมลงในแบบบันทึกห้องเรียน จัดมุมห้องเรียนสีขาว เพื่อให้ความรู้ในห้องเรียน ผลงานดีเด่น นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้าระดับอำเภอ รางวัลชมเชย การประกวดสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้าระดับจังหวัด จากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงยุติธรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รวมพลังสร้างสรรค์สถานศึกษาสีขาว โดยใช้วังโพนส์โมเดล ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้กระบวนการตามหลัก พี ดี ซี เอ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง P Plan วางแผน W Whole หมายถึงทุกคน รวมทั้งภาคีเครือข่าย มีการรวมกันวางแผนการทำงานทุกขั้นตอน มีส่วนร่วมประสาน ร่วมมือร่วมใจ รวมพลัง พัฒนา สร้างสรรค์ มีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ขั้นที่ สอง D Do ปฏิบัติตามแผน โรงเรียนบ้านวังโพน ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยรูปแบบกระบวนการ รวมพลัง สร้างสรรค์ สถานศึกษาสีขาว โดยใช้วังโพนส์โมเดล โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ A Activity มีกระบวนการทำงานเป็นคณะ P Process นักเรียนโรงเรียนบ้านวังโพน มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีความมุ่งมั่นตั้งใจ N Nature Creativity Knowledge มีความคิดสร้างสรรค์ในการปฏิบัติงาน G Goodness และปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดกับผู้เรียน ขั้นที่ สาม C Check ตรวจสอบประเมินผลและนำผลประเมินมาวิเคราะห์ มีการดำเนินการกำกับตรวจสอบ O Oversee ประเมินผลการปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งจะมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะ ตลอดจนเพิ่มความเชื่อมั่นในผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย N Networking ในการร่วมตรวจสอบประเมินผล ขั้นที่ สี่ A Action ปรับปรุงแก้ไขดำเนินการให้เหมาะสม มีการนำผลการประเมินการดำเนินกิจกรรม มาทำการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง S Solve เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และเกิดความยั่งยืน ในการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านวังโพน ได้ทำหลักฐานการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน กับโรงเรียนในเครือข่าย ทั้งหมด สาม โรงเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านโคกกลาง โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ทั้ง สาม โรงเรียน ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านครู มีการพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หลักการดำเนินงานที่ผ่านมาของแต่ละโรงเรียน เพื่อนำมาปรับปรุง แก้ไข ให้เหมาะสมกับบริบทโรงเรียนของตนเอง ภายใต้ยุทธศาสตร์ทั้ง ห้า ด้าน และกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านนักเรียน โรงเรียนบ้านวังโพน จัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข